อืม
you I กระโดดไปอมรีจำเงินเดือนทันทีเลยนะ การจำเมื่อก่อน5,000หมื่นคือเยอะแล้วนะ
อืมอืม
ทองบาทละ4,000กว่าบาทเองนะ you
เข้าใจเข้าใจ
สมัยนั้นนะ
เข้าใจนี่กี่ปีแล้วครับ
20กว่าปี
ว้าว
ทีเนี้ยพอ I jump ปุ๊บ แต่ก่อนที่จะไป I ก็ jump แต่ I ยังอยู่หอพักโรงแรม I มีสองที่มีทั้งหอพักแล้วก็มีทั้งที่พักที่เป็น
อืม
service apartment ของ I
ครับครับ
แต่ I ติดเที่ยว you I ทำงานไปเที่ยวไป10โมง I ใน
ในประเทศ อ๋อ
เที่ยวดื่มเลย
อ๋อดื่มกลางคืนโอเค
ดื่มกลางคืนเลยเที่ยว10โมงเช้าเที่ยง
โอเค
I ยังเที่ยวอยู่เลย I เข้างาน10โมง11โมง
อืม
แล้วทีเนี้ย you เชื่อป่ะวันแรกที่ I ไปทำงาน I สายให้ดูเลย I ให้รู้ว่า I เป็นคนที่ทำงานสาย I บอกเขาวันแรกเลย ว่า I เป็นคนทำงานสายนะ เลือกเอาผลลัพธ์ result ว่าจะเอาลูกค้าหรือ
แล้วเขารับได้เหรอ เขาก็ต้องรับได้ในตัวคุณ
มาด้วยตัวเลข
อ๋อ
เซลล์มาด้วยตัวเลข
อ๋อ
เพราะเขารับได้ไหมเขาอาจจะรับไม่ได้หรอก แต่เรา <laughs> ก็อยู่
แสดงตัวตนที่แท้จริงตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่วันแรก day one you ให้เขารับในสิ่งที่เราเป็นหรือว่าให้เขารับในสิ่งที่เราปลอมล่ะ เราจะปลอมได้กี่วัน
อืม
ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองอะ I am what I am มันจะอยู่แบบ long term มากๆ แล้วทีเนี้ย
อืม
I ไปไม่ถึงเดือน you ที่หอพัก I บอกอย่าเพิ่งย้ายของ I นะ เดี๋ยว I ขอเก็บไว้สักเดือนหนึ่งก่อน
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้มีplan อะไรนะแค่แบบยังขี้เกียจหาที่ใหม่ขี้เกียจขนของไม่ถึงเดือนที่เก่าเรียกกลับ
อืม
ในเงินเดือนที่
เพิ่มเงินเดือนอีก
you I กลับเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เอ้า แล้วนามสกุลนี้ที่ you คิดมา ไม่อะ I มีความรู้สึกว่า I อยากกลับมาอยู่ที่นี่เพราะมันคือความสุขของ I
อืม
I เลือกที่จะใช้ความสุขนำทาง you I กลับมาเป็น sales manager เดือนเดียวอะ I ทำเงินอะ คูณ 2.5 เท่า
อืมให้โรงแรม
ให้กับตัวเอง
ให้ตัวเองโอเค
พอมันขึ้นปุ๊บ พอมันเป็น sales manager มันก็ถูกกระโดดเป็น senior sales ก่อนที่จะทำงานโรงแรมนะ ตอนนั้นจะเป็นที่ I เล่ามาทั้งหมดเนี่ย day one ในการทำงานโรงแรม I ก็ทำ event organize ด้วย ควบคู่กับงานโรงแรม เพราะสมัยมันต้องมีนักร้องอิเล็กโทรนคาราโอเกะแล้ว
อ๋อ
I เป็นเด็กเที่ยว
ครับ
I ก็เอาแดนเซอร์กลางคืนอะมาขึ้นงานกลางวันเอานักร้องมาใส่
อืม
เริ่มแต่ง voice over เริ่มทำ sound จัดรายการ I ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม
I ก็เลยเอามาคือมันต้องบอกว่าเราต้อง manage time management คือสิ่งสำคัญ I จะ manage ว่าวันนี้มีลูกค้าแบบนี้ I ต้องเอาอะไรมา adjust ให้เขา
ครับ
อะไรต้อง support เขาเราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร
ครับ
อยู่ใช่ไหมจน I ก็กระโดดอีกจำอีกไปอยู่เป็น senior sales หรือว่าเป็น director of sales หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก่อนที่จะ I ไปนะสมมติเดือนหน้า I จะไปเดือนนี้ต้นเดือนน่ะ I plan อาลาออก1เดือนใช่ไหม อยู่ใช่ป่ะเดือนหน้าเนี่ย ตัวเลขหรือตัวเลข occupancy ลูกค้า I เนี่ยไป stand by รอเขาเรียกปูพรมรอ I อยู่แล้วนะ
อ๋อ
I ยกลูกค้าเขา
ลูกค้าหลักมากถ้างั้น
I ยกลูกค้าในเดือนที่ I ไม่อยู่แต่ในเดือนที่ I อยู่นะ I ยังคงต้องรักษาสิทธิ์ให้กับองค์กรที่ I ทำงาน
แล้วพี่แต่งเป็นอาชีพเซลล์ที่พี่แต่งเป็นอ่ะอยู่ได้ทำได้กี่ปีครับ2 ปีเนี่ยรวม2 ปี
20
20 ปี
I ทำ
20 ปีเป็นเซลล์มา20 ปี
20 ปี I เป็นเซลล์จนกระทั่งมันมาเป็นมาจบที่ Resident Manager มาเป็น Assistant MD
อืม
Director of Sales and Marketing ตำแหน่งเดียวที่
อืม
I ไม่รับคือ General Manager GM
ทำไมครับ
I ไม่ชอบบริหารคน
อืม
สิ่งเดียวที่บริหารยากที่สุดคือคน
อืม
คนคือ
ชอบบริหารลูกค้า
ใช่ I ไม่ชอบบริหารแบบทีม operation แต่สุดท้าย I ก็ต้องดูแลทีม operation เพราะว่าภายใต้ Uncle I เนี่ย สมมติว่าfront office F&B มันก็ต้องอยู่ในเครือของเราทั้งหมดที่เราต้องดูแลเพราะหน้าที่ของเราคือหาเงินและหารายได้
ครับ
เข้ากับโรงแรม
พี่แต่เป็นเซลล์มา20 ปีอะ
อ่ะ
แล้วอาชีพถัดมาน่าจะเป็น After Yum มาละ
ไม่
ยังไม่เป็น After Yum อีกเหรอ
ยัง 20 ปีเนี่ย parallel นะ กับ Event Organize Event Tank เนี่ย
อ่า
เกิดขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่ day one ที่ทำงานโรงแรมนะ
เอาชื่อเองไปเป็นอีเวนต์เป็นตัวตั้งต้นของ event organizer
Event Tank เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เมื่อก่อนนะขายรูปขายงานไม่ได้มีแล็ปท็อปไม่ได้มี iPad นะ ต้องขายงานผ่านอัลบั้ม
อ่า
you I อยู่ในยุคขายอัลบั้มอ่ะ เปิดรูปให้ลูกค้าดูอ่ะทำงานแต่งทำอะไรต่างๆ
ครับ
นานาเนี่ยต้องมีเป็นรูป
ครับครับ
reference มันยากขนาดนั้น จนมายุค CD
อ่า
UCD อ่ะ CD อันเล็กอันใหญ่ ยังไม่มี thumb drive นะ
อ่า
ยังไม่มี thumb drive พอ CD เสร็จปุ๊บ เป็นรูปที่เขาเรียกอะไรแผ่นชิปใส่กล้องมือถืออ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเป็นโบรชัวร์ I ขายแบบเนี้ย จนวันหนึ่งเนี่ยโรงแรมเนี่ย เวลาไปขายออกบูธอะไรต่างๆ มันต้องหอบโบรชัวร์อย่างต่ำ30 โลอ่ะ CD อีก
อ่า
you มันลำบากมาก event organize เวลาไปขายลูกค้าลูกค้าอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย มันลำบากจนมันเป็นยุคของเว็บไซต์
ว่าตอนนั้นที่พี่แต่งต้องบินไปบินมาแบบประจำเลย
ตอนนั้นยังไม่เริ่มบิน ตอนนั้นแค่ออกต่างจังหวัดแต่ที่บินไปบินมาประจำย้อนไปก็10กว่าปี
โอเค
พอเริ่มดูเข้ามาดูในเรื่องของบริษัททัวร์
อ่า อ่า
อันเนี้ยเริ่มบินแล้ว
โอเคโอเค
แต่ก่อนจะคือ I ต้องอยู่ให้ครบเพราะโรงแรมเนี่ยมันจะมีหนึ่งสัมมนาสอง corporate ที่เป็นลูกค้า long term อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ
อืม ครับ
ไออันนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ก็คือบริษัท agent ที่เป็นเส้นเลือดนำเข้าประเทศขึ้นอยู่ว่าเรา ดูตลาดไหน ทีเนี้ยพอเราทำทุกอย่างมาครบหมดแล้วอะเราต้องไปอยู่ด้านบนเพื่อ assign คนต่างๆ นานา ทีมงานต่างๆ นานา ระหว่างนั้น I ก็ทำ organize ควบคู่ไปด้วย I ทำ organize คนเดียวนะ you ลูกค้าตกใจแน่นอน
อืม
บัญชีก็ทำ quotation ก็ทำ invoice ก็ทำทุกอย่างส่งทำเองหมด
อืมอืมอืม
สรุปนั่งทำ voice over ในออฟฟิศอย่างเงี้ย สวัสดีและยินดีต้อนรับ สวัสดีและยินดีต้อนรับยินดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพื่อส่งให้ทีมงานทำ
อืม
มันต้องจินตนาการในหัวแล้วก็ส่งให้ทีมงาน ทีมงานก็ส่งมาให้ proof แล้ว you เชื่อปะอีเวนต์แต่งมันเกิดจากอะไร เกิดจากการ search เมื่อก่อนพอมันเข้ายุค
Google อ่า
อินเทอร์เน็ต Google มันจะมีtop 10ที่จะติด ranking
ใช่
สามอันดับแรกคือซื้อ
ใช่
ใช่ปะ
SEM
ใช่ 4 5 6 7 8 9 10 I ไม่ได้อ่ะ
SEO อืม
แล้ว I ก็
อืม
ทำไมกูไม่ติดวะ I ก็เลยนั่งศึกษาว่าแต่ละเจ้าที่ติดมาเพราะอะไร อ๋อ ติดเพราะการเขียนข่าวใครลงข่าวให้ I ไปตามตั้งแต่ ทีมว่าต้องไปเปิด member กับใครบ้าง
อ่า
แล้วก็assign ข่าวยังไงบ้าง แล้วต้องใส่keyword ตัวไหนบ้าง
อ่า
you หลังจากนั้น I ทำแค่ ตอนแรกสมมติ I เคยมีรายได้อยู่100บาท
อ่า
พอ I ทำวิธีเนี้ย you ไม่เกิน1เดือนอะรายได้ขึ้นมาเป็น400 เติบโต4เท่า
อืม
ranking มาอีกเดือนที่2 you I ใส่ข่าวฉ่ำมาก event แตง I ทำอะไรก็ได้ที่คน search ง่ายที่สุด event organizer พัทยาพัทยา event event แตงตึง you I ติด max สุดคือ 1 2 3 I ติด 6 อัน maximum ที่เหลือเป็นของงาน I หมด
ก็คือพี่แต่งถ้าทำอะไรไม่เป็นความคิดพี่แต่งสิ่งแรกคือว่าไม่ได้ไปจ้างใครสักคนหนึ่งหรือว่าหาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าหา consult ในการช่วยเราทำเป็นแต่ว่าพี่แต่งจะไปศึกษาให้ตัวเองทำเป็นก่อน
ศึกษาก่อนว่า สิ่งเนี้ยเราควรทำเองหรือให้ใครทำแต่ถ้าเราทำได้ปุ๊บเราทำแต่อันเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราทำได้
อืม
แต่ใน process บางอย่างเนี่ยมันอยู่ในมือมันต้องใช้บุคคลที่มีเครื่องมือมี tool มีอะไรต่างๆ นานาของเขาแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่กับเขา พอเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับเขา เช่นสมมติช่วยเขียนข่าวให้หน่อย member ปีละหมื่นสมัยก่อนยกตัวอย่างเขาก็จะส่งข่าวได้เดือนละกี่ครั้งเขาเขียน แต่เขียนเกลาข่าวยังไงให้มันเนียน
อืม
หรือทำยังไงให้มันเนียน เวลา search ปุ๊บ event ตั้ง event organizer พัทยาจัดงาน เวลาลูกค้า search ขึ้นมาตึ้ง เห็นของ I ก็ติดต่อฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็น call center เองด้วย
ฮัลโหลเอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยังไม่มีรูปส่งมาตุ๊บ
อา
ทีเนี้ยส่งยังไง นัดเจอพอมันเริ่มมี iPad
ครับ
ไลน์ยังไม่มีนะ เมื่อก่อนส่งรูป BB ก่อนนะ
อา
BB MSN อย่างนี้กันเลยนะ
อา <chuckles>
ตึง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 มันจะมีpattern อยู่ในจอเนาะซึ่งปึ๊บอะไรเงี้ย
ครับ
ให้ลูกค้าตัดสินใจจาก storytelling ในเรื่องของรูปภาพก่อน
อืม
I จะ cat ลูกค้าไว้เลย cat เนี่ยหมู่บ้านคอนโด Land and House
อืม
เขาจะมีอยู่ประมาณ 4-5 งาน Open House Grand Opening Press Con Thank you EAA Approve Anniversary มันจะเป็น
อืม
pattern ของ Land and House หรือเป็นถ้าเป็นแฟชั่น มันจะมี grouping ของเขาแต่ละอันแต่ละอัน
ครับครับ
พอเรารู้ว่าลูกค้าลง cat ไหนเราก็เตรียมงานไว้เลย แล้วถึงเวลาเตรียมปุ๊บ I set หลังบ้านเซตอาวุธไว้หลังบ้าน ถึงเวลาพอ you ทักมาอย่างเงี้ย you อยากจัดงานอย่างอันพอ you เป็นสมมติว่า you เป็น product ไหนเนี่ย I จะ link product นั้นแล้วก็เรียง priority ให้ eyeball จากภาพเนี่ยขายงานก่อน
เข้าใจ
พอขายเสร็จตึ้ง I ค่อยตามด้วยการโทรหาหรือเขาโทรกลับ
ครับ
คำแรกที่ I ถามเขาอะไรคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
พี่มี pitch กับบริษัทไหนไหมคะ bid บริษัทไหนไหมบอกว่าอ๋อมีครับเอางั้นพี่เอาให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน ถ้าพี่ไม่ได้ค่อยมาหาหนู เพราะหนูไม่สะดวกไป
เข้าใจ
pitching กับใคร แล้วบอกอย่างนี้เลย
อืม
ถามว่า pitch ได้ไหม pitch ได้ มีอยู่งานหนึ่ง
อืม
I ไปนั่ง pitch ทีมงานก่อนหน้าเนี่ยเข้าไปประมาณ 5 คนนะอยู่ Project Manager AE ทีมงาน support นู่นนั่นนี่ แต่ I ไปคนเดียว present ให้กับ บริษัทบริษัทหนึ่ง
เข้าใจ
คำแรกที่โดนถามคือเลยมาคนเดียวเหรอคะ
อืม
I ตอบว่าไงรู้ป่ะ คนเดียวก็พอแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนในการสื่อสารเต็มที่คือสองคนที่เหลือนั่งจด
ครับ
แต่ I ไป you Mac หนึ่งเครื่องแล็ปท็อปหนึ่งเครื่อง I มีลำโพงมี iPad อีกสองอัน I ขอเวลา set up แป๊บหนึ่งนะคะ ตึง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 แล้วเวลาโดนยิงคำถาม
อืม
พอเขาถามเรื่องนก สมมติถามเรื่องอะไรก็ตาม นี่ค่ะพี่ดูรูปนี้ได้เลยสมมติว่าเป็นไง I เปิดเสียงให้เขาฟังเลยตัวนี้เป็น I โยน iPad ตัวนี้ให้ อันนี้กำลัง present พี่ดูตัวนี้นะ คุณอยากจะรู้เรื่องอะไร I present 5 content ในเวลาเดียวอะ
อืม
พอ I present จบเขาบอกว่ารู้แล้วค่ะว่าทำไมมาคนเดียว
อืมทำไมทั้งหมด
เพราะทุกอย่างทุกอย่างมันจบอยู่ในนี้แล้ว
เข้าใจ
I ร้องเพลง I ก็ร้องให้ลูกค้าดูลูกว่า สมมติอยากได้นักร้อง อยากได้แบบดีว่า I ก็จะบอกว่า if I ก็จะร้องให้ลูกค้าดู เต้น contemp แบบไหน I ก็จะเต้นให้ดูเพราะ I เรียนมาหมดอยู่ I เรียนเต้นเรียนร้องเรียนแต่งหน้าเรียนโครงสร้างเรียนทุกอย่างที่ I ต้องเรียนเกี่ยวกับอีเวนต์และ organize กี่ phase กี่แอมป์ใช้ไฟพาใช้ไฟ beam
รู้ทุกอย่าง
overload ติดต่อซะ I ต้อง deal กับทุกคน I ถึงบอกถ้าเป็นแฟชั่นโชว์ I ต้องใช้เซตทีม makeup artist hair stylist แบบไหน นักร้องพี่บอกพี่เป็น percussion แค่นี้พอ พี่ไม่ต้องใช้นักร้องถึง tier นี้ ถ้าอยากได้ดีว่าแบบ
อ๋อ
I will always love you ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วเต้น contemp concept มันคืออะไร พี่สมัยก่อนเขามันก็จะอีกแบบ I ก็จะเต้นให้ดู
ครับ
popping ก็เต้นยืนเต้นตรงนั้นทำทุกอย่างให้เขาเห็นเลย
คือพี่แถงเป็นคนที่สู้มากนะฟังดูคือสู้มากๆเลยแล้วระหว่างในเวลาที่สู้เนี่ยแน่นอนนี่คือทำเพื่อหาเงินแหละ active income มากขึ้น
หาเงิน
แล้วตอนนั้นมีคำตอบให้ตัวเองไหมว่าแบบหาเงินเพื่ออะไรตอนนั้นอะเป็นเซลล์ทำ event organizer ทำลุยเดี่ยวทุกอย่างอะหาเงินเพื่ออะไรครับตอนนั้นเป้าคืออะไรครับ
เป้าคือเงิน
เพื่ออะไรครับเอาเงินเพื่อที่ไปซื้อของเที่ยวหรือว่าอะไรครับสร้างธุรกิจ
ตอนนั้น ไม่มีคำว่าสร้างธุรกิจในหัว
เปย์ผู้ชายไม่รู้
I เสพความสุขโดยการใช้เงิน you คืนนึง I เที่ยวรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะ
อ่า
วันศุกร์เสาร์เนี่ย I เที่ยวอย่างเงี้ย มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วหมดนะ มอเตอร์ไซค์6-7 หมื่น I สามารถหมดเงินได้นะ I ไปเที่ยวคนเดียวได้เปิดเหล้า7
อ่า
ขวดได้ I สามารถเต็มที่กับทุกคนได้ I เป็นคนติดเที่ยว I ถึงบอกเป็นคนติดเที่ยวแล้วชีวิตชิบหายเพราะการเที่ยว เที่ยวชิบหายยังไง เพราะ I คิดว่าตัวเองเก่ง
อ่า
ครูเงาะพูดเลย คนที่คิดว่าตัวเองเด่นเก่งหล่อสวยรวยดังพังทุกคน I คิดว่าคนเก่งๆอย่างฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ พังเลยค่ะชีวิต I ล้มตอนอายุ24 25 26นะ you I ขึ้นแบ็คลิสต์ศาลนะ ขึ้นศาล8ครั้งอะ
ขึ้นเพราะอะไรครับ
I เป็นหนี้บัตรเครดิต
อืม
เพียงเพราะ I คิดว่า I เก่งกว่าธนาคาร I คำนวณดอกเบี้ย
อืม
แล้ว I เอาเป็นบัตรเครดิต1 2 3 4 5แล้วเอา personal loan มาโปะดีกว่าพี่เป็นอย่างนี้พี่โออย่างนี้คิดว่าตัวเองเก่ง
อืม
แล้วพอบัตรเครดิตอะ พอมันเป็นวงเงินเต็ม I ก็ใช้ต่อที่มันก็สองเด้งแล้วเงินมันหาไม่ทัน
ครับ
เพราะมันเป็นยุคที่คนเราคิดว่าตัวเองเก่งอ่ะเก่งสิ่งสำคัญเลย I อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าคิดว่าตัวเองอ่ะ เก่ง เก่งอย่าคิดว่าตัวเองเด่นหล่อสวยรวยอย่าคิดเพราะถ้าคุณคิดเมื่อไหร่อ่ะ ความชิบหายมันจะมาเยือนทันที
อืม
อยู่เพราะ I เคยหลงตัวเองแบบนั้น I อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งหลงตัวเองทำไมถึงเตือน วันนี้ยังไม่รู้สึกหรอกใครก็ตามแต่ถ้าไม่เคยเจอนะแต่ถ้าเคยเจอแล้วว่าความเจ็บปวดของความเป็นหนี้มันทุกข์แค่ไหน
อืม
I ทำงานไปเพื่ออะไรเพื่อเงินตอนนั้นเลยเพื่อเงินอย่างเดียว ตอนแรกเพื่อความสุขพอได้ความสุขแล้วมันเหลิง มันได้เงินขึ้นมา มันเหลิงแล้วเอาเงินอนาคตมาใช้
อืม
I ทำงานกับ you เดือนหน้ารู้แล้วจะได้ you กำไรจาก you 200,000 500,000 เดือนใช้เดือนนี้เลยค่ะใช้เลยแล้ว
ใช่เลย
you cancel งานตึ้ง
จบเลย
หนึ่งดอกละ งานที่สองปุ๊บวางโดนเครดิตตึ้งไม่ได้ดีลกันเรื่อง credit term you get ปะ
เข้าใจ
บางทีปุ๊บต้องวางบิล process จาก30 45 60แล้ว I ต้องเอาเงินไปจ่ายซัพพลายเออร์อะสมมติงานนี้ I กำไรแค่ 20% นะ I ต้องไปกู้เงินดอก
อืม
20% มาจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์นั่นหมายถึงกำไร
อืมอืม
I หมดแล้วกับงานเนี้ย
เข้าใจ
แล้วมันโดนกี่งานล่ะ
แล้วอยากรู้ว่าไอ้วินัยในการใช้เงินตรงเนี้ยมันเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หรือว่าวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> เป็นแล้ว
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนในวันที่คิดฆ่าตัวตาย ในวันหนึ่งคนเรามันเป็นหนี้หนักๆตอนนั้น25ย่าง 26เป็นหนี้ก็เยอะสำหรับไอแล้วแหละตอนนั้นคือเป็นหลักล้านอะ
อายุเท่าไหร่ครับ อืม อืม
ไม่รวมบ้านไม่รวมรถนะ
อืมพ่อแม่รู้ไหม
วันที่พ่อแม่รู้คือวันที่คิดฆ่าตัวตาย วันนั้นคือจะฆ่าตัวตายแล้ว
ที่คิดปิดบังพ่อแม่มาตลอด
ใช่เราปิดบังพ่อแม่มาตลอดแต่พ่อแม่ยังไงเขาเลี้ยงเรามาเขารู้เราน้ำเสียงลูกพูดเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงเขาจับได้เขาโทรทุกวันทุกวันทุกวันอยู่เชื่อป่ะไอก็ไม่บอกสักทีไม่บอกไม่บอก จนวันหนึ่งไอไม่ไหวแล้ววันที่ไอจะตายเหมือนเราจะสั่งเสีย ว่าเราจะ ยังไงแล้วไอตอนนั้นต้องไปประชุมงานประกัน ไอคิดทุกอย่างที่จะหาเงินไอทำทุกอย่างนะไม่ได้นิ่งนอนใจนะอยู่ เพราะไอออกมาทำไอบอกเลยไอออกมาทำฟรีแลนซ์
อืม
แต่ไอเป็นคนไม่มีวินัย
อืม
ไอออกมาทำฟรีแลนซ์แต่ดันนู่นน่ะตื่น 6 โมงเย็น
อืม
งานที่ไหนจะมาคุยกับไอล่ะตื่น 6 โมงเย็นอยู่ถูกปะ
อืม
มันคนฟรีแลนซ์มันต้องเต็มที่กว่ากับชีวิตมากกว่างานประจำ
เข้าใจ
แต่ทีเนี้ยไออ่ะไม่ได้สนใจอะไรเลย enjoy กับการเที่ยวกันการกินการใช้เงิน อย่างเงี้ย ไอรักษาเครดิตแม้กระทั่งกิฟฟารีนอะ ซื้อกิฟฟารีนยังต้องรักษาเครดิตในการจ่ายเงินนะ
เข้าใจ
ไอพอวันหนึ่งเมื่อไอตั้งใจจะปล่อยนะ รู้แล้วว่าตัวเองไม่ไหวแล้วปล่อยฟ้องไอตัดสินใจปล่อยฟ้องทันที
อืม
อยู่ใช่ป่ะชีวิตคือนรก นรกในใจมากเลยตอนที่กำลังจะโดนฟ้องอ่ะ6 เดือนแรกทุนทูโทรถามนี่6 เดือนที่6 เดือนที่2 6 เดือนที่3จนวันที่ขึ้นศาลคิดว่าเหมือนฆ่าคนตายภาพในหนังมันมาหมดอ่ะในละครที่เราเคยดูอ่ะแต่พอไปเจอจริงๆมันไม่ใช่ เราก็เลยเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ขึ้นศาลจริงๆมันเป็นแบบนี้ประนีประนอมทำ1 2 3 4ในวันที่ไอจะฆ่าตัวตายน่ะพอเขาก็โทรมา เป็นอะไร เป็นอะไร
พ่อแม่
แม่โทรมาก่อนเป็นอะไร I หลุดเลยอยู่ I ร้องไม่อยู่แล้ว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 จะตายไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเพราะ I ใจขับรถแล้วจะหัก
อืม
ร้อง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 ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับพ่อนะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวช่วยเขาปลอบให้ I สติ ทุกอย่างให้สงบ
กลับมา
อยู่ใช่ปะ I โล่งเพราะว่า I ได้บอก พ่อกับแม่ได้บอกคนที่เรารัก เราโล่ง
แล้วสายนั้นที่โทรมาคือเขาโทรมาโดยบังเอิญหรือว่าเราโทรไป
เขาโทรมา
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญแต่เขาโทรมาทุกวันอยู่แล้วช่วงนั้นอ่ะ
โอเค
เขาจะโทรมาทุกวันแต่เน็ต
เพราะเขารู้สึกบางสิ่งบางอย่าง
ใช่เขาโทรมาทุกวันโทรมาเป็นถี่มากเลยนะ
อืม
จน I หลุดว่า I ปลดล็อกแล้วปลดล็อกกับพ่อแม่
อืม
I ก็เลยฮึดกลับมาสู้ ฮึดกลับมาสู้พ่อก็ผ่อนค่าบ้านค่ารถให้ช่วงนั้น
อืม
ผ่อนสมมติบ้านหมื่นรถหมื่นสมมตินะ
อืม
แต่ I ให้พ่อผ่อนอยู่แค่ไม่กี่เดือน I ลุกขึ้นมาสู้อยู่
อืม
สู้เพราะใครไม่ได้สู้เพราะตัวเอง สู้เพราะคนที่เขารักเรา
อืม
เราคือหัวใจของพ่อของแม่เราคือความรักของพ่อของแม่ถ้าตัวเราทุกข์เขาทุกข์กว่า
อืม
ถ้าตัวเราสุขเขาสุขกว่า I ก็เลยรักษาตัวเองนี่คือความสุขของพ่อของแม่ตัวเราเนี่ยคือความสุขเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำตัวเองให้เป็นความสุขที่สุด อยู่เก็ตปะพอเราหลุดกับสิ่งนี้กับเขา I ก็ต้องรีบฟื้นตัวเอง I ต้องรับงานทุกอย่างไปทำงานประจำเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะทำงานประจำเหมือนเดิมรับอีเวนต์เอากันเนี่ยเหมือนเดิม I ส่วนฟ้องก็ฟ้องไปขึ้นศาลก็ขึ้นศาลไป I บอกทุกที่ที่ I ทำงานว่า I เป็นหนี้บัตรเครดิตนะ จากอะไร I เล่าหมดแต่โทรมาทวงหนี้ยังไงจะมีแฟกซ์มาทวงหนี้ยังไงจะโทรมา อะไรยังไงแล้วแต่
อืม
I สู้จนวันหนึ่งอ่ะ I โดนอายัด
ให้บัตร
ทรัพย์
อืม
I ก็เขาโทรจากกรมบังคับคดี
อืม
ตอนขึ้นศาลแล้วนะก็ I บอกไม่อยู่เนาะเขาว่าจะไม่อยู่เดี๋ยวเอาตำรวจมานะ เปิดบ้านงั้นเดี๋ยวไปสิ่งแรกที่ I ตั้ง mindset 1 2 3ช่างแม่งอยากได้อะไรเอาไป I เปิดบ้านแล้วหัวเราะหยิบได้เลยค่ะพี่อยากได้อะไรเอาเลย I ก็หัวเราะลองลูกน้องโทรมาอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงบังคับคดียึดทรัพย์อยู่กำลังถอดแอร์อยู่เนี่ย กูจะนอนร้อนๆเมื่อคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใจเย็นๆ
เออ
ปณีประนอมกันอีกรอบหนึ่ง
เออ
สุดท้าย I ก็จ่ายวันนั้นก็ไปก้อนหนึ่ง10,000
อืม
แล้วก็ I ก็ติดอายัดเงินเดือนอยู่พอติดอายัดเงินเดือนอย่างเงี้ย แบงก์อื่นไม่สามารถอายัด I ได้ละ 30% ของเงินเดือนแล้วช่วงนั้นอยู่ในยุคที่โดนลดเงินเดือนพอดีในเศรษฐกิจของทางการเมือง ในเรื่องของการปิดสนามบินอะไรต่างๆเขาก็ลดเงินเดือนพอดีมันกระเทือนต่อภาพลักษณ์ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นอยู่ใช่ปะคนที่จะมาฟ้องไอ้ก็ต้องต่อคิวอ่ะ
เข้าใจ
กูมีไม้กันหมาละ แต่ทุกๆไอ้คุยกับคนที่เป็นหนี้ไอ้ทุกคนนะ เหมือน you เป็นหนี้ I เป็นคนที่ดูเคส I อ่ะ I คุยจะเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
อืม
คุยจะเป็นเพื่อนเอออย่างเงี้ยแบบหาตังค์ไม่ทันว่ะอย่างนี้อย่างนี้ พี่เนี่ยเป็นอย่างนี้บอกพี่ต้อง
คน โทรมาคนเดิมเหรอ
มันทุกธนาคารมันจะเป็นคนเดิม
เป็นคนเดิมเหรอ
มันจะเปลี่ยน tier มันจะเปลี่ยนเป็นเลเวลก่อน ติดตามธรรมดา ติดตามแบบมีอารมณ์ ติดตามแบบมีคำหยาบ
เออ
ติดตามแบบพูดคุณไม้อ่อน สุดท้ายคนสุดท้ายคือคนที่ต้องดูแลเคสจริง ๆ แล้ว
เข้าใจ
พอคุยกันจนแบบ
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันปุ๊บแล้วเขาบอกนี่ก็ถามว่าเอาจริงนะธนาคารนู้นบอกมาให้ปิดหนี้วันที่27ธันวาทุกสิ้นเดือนบอกเฮ้ยของผมมันเป็นแบบนี้พี่ทุกกลางเดือนปลายเดือน พี่จะได้ลดสมมติพี่เป็นหนี้200,000มันจะเหลือประมาณ80,000ได้ mindset เปลี่ยนตึ้งกูต้องปิดทีละตัวให้ได้
ก็คือตอนนั้นจริงๆทำงานหนักมากๆอะเพื่อเคลียร์หนี้
เคลียร์หนี้
แล้วต้องใช้เวลา25คือจุดต่ำที่สุดของชีวิตใช้เวลานาน
25 ย่าง26
นานไหมครับกว่าที่จะเคลียร์หนี้หมด
3-4 ปี
3-4 ปี
3-4ปี
ก็ลุกขึ้นมาก็คือ28 29เนี่ยแหละคือเซตศูนย์เหมือนเดิม
เซ็ตศูนย์แล้วก็สมัครบัตรเครดิตใหม่อีกรอบ เพราะอะไรรู้ปะ
อืมผ่านไหม
ผ่าน I รอเวลาให้เครดิตบูโร2 ปีอ่ะอยู่ทุกทุกเดือน I จะไปจาก24เดือนเนาะมันเหลือ23ขีด22ขีด21
ครับ
I รออย่างเงี้ย มันเป็นแบบ เหมือนเด็กนั่งจดว่าเมื่อไหร่จะถึงติ๊กทีละเดือนทีละเดือน
ครับ
I รออย่างเงี้ยมา2 ปี เพื่อให้มันเป็นศูนย์แล้ว I ก็แค่อยาก challenge ว่า I สมัครบัตรเครดิตผ่านไหมผ่านทุกแบงค์ที่ I สมัคร
แล้วตอนนั้นคือตอนนี้29ตอนนี้เซตศูนย์อีกรอบหนึ่งอะ
อ่ะ
คือวินัยในการใช้เงินอ่ะกูเปลี่ยนอะไรปะ
เปลี่ยนเลย
ก็คือว่าไม่ใช่ว่าใช้ล่วงหน้าแล้วใช้เกินไม่มีการใช้เกินตัวอีกต่อไป
มันเกิดจากอย่างนี้
ยังเที่ยวกลางคืนอยู่ไหม
ก็ยังเที่ยวจนถึงอายุ36
อืม
แต่เงินที่เที่ยวคือเงินที่มันต้องเป็นเงินหนัก
เหลือจริงๆอืม
เหลือจริงๆเที่ยวเซ็ตไว้เลยเที่ยว กินดื่มกินยูบุหรี่วันละ3 ซองอ่ะ
มีตรรกะให้ตัวเองไหมว่าเก็บยังไงว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เก็บ ไม่มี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 อะไรเลย
29 36ไม่มี
ไม่มีเลยใช้ชีวิตแบบเที่ยวอย่างเดียวเที่ยวทำรายการด้วยนะตอนนั้นน่ะเริ่มทำรายการออนไลน์สมัย YouTube ช่วงใหม่ๆ True Vision 73 ไปทำรายการได้ค่าตัวเสาร์อาทิตย์อะ2,000แต่ค่า
ครับ
live without pay ตัวเองอะ โดนไปเป็นหมื่นแล้วอะ ค่า costume ตัวเองที่ให้ไปอีกละค่าของฝากอย่างน้อย
อ่า
I จะเสียเวลาไปถ่ายรายการหนึ่งครั้ง I จะเสีย20,000 บาท
อืม
ค่าตัว2,000นะ ติดลบแต่ทำเพราะ passion เริ่มมีความสุขละ
อ่า
แต่ในการสมัครบัตรเครดิตเนี่ยมันเกิดจาก I เริ่มบิน แล้วทีเนี้ยเริ่มบินปุ๊บ มันต้องมี deposit
เข้าใจ
แล้วทีเนี้ยเอา debit card มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
มันต้องใช้ credit card อ่ะ อยู่แล้วทีเนี้ย I เมื่อก่อนนะเวลาคนใช้บัตรอย่างเงี้ย ตอนที่เราใช้เนี่ยเราจะ proud มากแรกๆโอ้บัตรฉันฉ่ำมาก แต่พออยู่ในยุคตกต่ำปุ๊บคนใช้บัตรเราก็จะรู้สึกว่าเขาจะเป็นหนี้เท่าไหร่เนาะ
อืม
พอวันหนึ่งพอเรามาใช้เดบิต เราไม่ได้ใช้เครดิต เราก็จะมองมองตัวเองว่าเนี่ยฉันใช้เงินเดบิต ไม่ใช่เครดิต สุดท้ายก็ไปคิดใหม่ว่าเมื่อได้บัตรมา เราไปเล่น reward point
อืม
อยู่ทุกวันนี้ reward point ของ I เนี่ย ช่ำ I เป็นคนที่บ้า reward point มาก ช่ำมากบัตรเครดิตของ I
ครับ แต่คืนหนี้หมดใช่ไหม
คืนหมด I บอก I ใช้เท่าไหร่ I จ่ายเท่านั้น I ใช้เท่าไหร่ I จ่ายเท่านั้น มีแค่ช่วงเนี้ย
เออ
I ยอมรับเลย มีแค่ช่วงที่ I ทำบ้านและทำ I ทำบ้านและทำร้าน
เออมีหนี้บ้าง
ในเวลาเดียวกันทำร้านคือเงินสด
อืม
สาขาพัทยา
อืม
I ติดแอร์ให้ลูกค้าเลย ในขณะที่ผลประกอบการ
อืม
I อ่ะเพิ่มแค่มื้อเที่ยงมามื้อเดียว
ครับ
และได้ค่าน้ำแข็งมาอีก2 บาท
อืม
ราคาอาหาร I เท่าเดิมนะอยู่ เท่าเดิม ในขณะที่ทำบ้านอะแต่งบ้านมันต้องใช้เงินสด you เชื่อว่าเงินที่มันมีมันไหลออก เยอะพร้อมกัน วันหนึ่งเคยออกมากสุดของตัวเองนะ5 ล้าน วันนี้มีอยู่3 ล้านขาดอีก2 ล้านพรุ่งนี้หาจากไหนวะ
อืม
เดี๋ยวมันเข้าเอง แต่ I จะมีในหัวมันจะมีอะไรเข้า แล้วมันหาไม่ทันแล้วมันก็เริ่มเครียด มันก็เริ่มเครียด มันก็ต้องรับงานหนัก รับงานหนักตั้งใจทำงาน จากคนที่ไม่เคยตื่นเช้า ทุกวันนี้ I สามารถตื่น8 โมงได้เพื่อทำงานและหาเงิน passion คือหนี้สินให้เคลียร์มันออกให้หมด
อืม
I บอกตัวเองว่า มึงอดทนรออีกแค่ปีนี้ปีเดียวเดี๋ยวมึงหมด
อืม
I ก็ต้องทำให้ได้
คือหนี้คือตัวไฟในการบุกให้เราทำงาน
นี่ จริง ๆ I ไม่เป็นหนี้แล้ว I burn ไปแล้วชีวิต burn เอาแบบไม่อยากอยู่ทำงานหนักได้เงินเยอะ แล้วไม่ได้ใช้เงินน่ะ
เออ
มันเป็นถึงกันอยู่เมื่อก่อนนับเงินสดนะก่อนโควิดอ่ะนับเมื่อยมืออ่ะ
เออ
ยำก็เมื่อยมือพออยู่แล้ว
เออ
เริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะยำก็เมื่อยมือนับเงินสดใช้เครื่องนับสดบางทีแบงค์มันติดอ่ะ
เออ
ต้องมานั่งนับอย่างเงี้ยอีดอกแล้วนิ้วโป้งกูก็ต้องยกกระมังอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยแล้วนับเงิน การนับเงินเมื่อยคือแบบเพิ่งรู้วันนั้นน่ะนับอย่างเงี้ย ของ you จะนับแบบคน you ไม่รู้นับแบบไหนมันจะมีสองวิธีการคือนับแบบธนาคาร
ครับ ครับครับครับ
กับนับแบบคนจีน
ได้ได้ได้
อ่ะ I อะนับทั้งสองอันนะแบบจนนับนิ้วเมื่อยนิ้วโป้งอ่ะกับเมื่อยนิ้วโป้งกับอย่างเงี้ยต้องไปนอนนวดอ่ะ
เมื่อยทั้งคู่ ครับครับ ครับ
ตอนนั้นอ่ะนับเงินจนเมื่อยมือ
อ่า
เสร็จแล้วทีเนี้ย I ไม่อยากทำงานพอโควิดมา I ก็ดีใจเลย กูว่างแล้ว บอกตัวเองอย่างนี้เลย I ลงเรียนเลย
อ่า
you อยากเรียน marketing เหรอ I หาอาจารย์เลยสามคน
ออนไลน์
walk in ใส่แมสเรียนเลย
อืม
ใส่แมสคนเนี้ยพอสอดรภาคภาษาอังกฤษเป็นกระเทย เรียนอีกแบบ คนนี้เป็นเกย์ทำงานให้หลังบ้านใครมาบ้าง
อืม
อีกแบบคนนี้ชายแท้ฝ่ายแผนก
อืม
research ไปเรียนกับเชฟเรียนไปเรียนกับเรื่องอาหาร ไปเรียน master franchise กับคนนี้ ไปหาไปเรียนทุกอย่างที่
อืม
I อยากรู้
อืม
เหมือนทำ organize อ่ะ I เรียนแต่งหน้า เพื่อมาคุยกับช่างแต่งหน้าได้ เช่นแบบว่า บางครั้งเนี่ยอาชีพหลาย ๆ อาชีพเนี่ยเขาจะมีตัวตนตัวเองชัด
ใช่ใช่ใช่
เชฟ หรือว่าอะไรที่เป็น เฉพาะด้านเฉพาะทางอยู่ get ปะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่มีความรู้ไปเขาเขา reject อยู่นะ
อืม
สมมติว่าพี่เดี๋ยวรบกวนแต่งหน้าหนูหน่อยแต่ว่าหนูขอ merge หางตากับปลายตานิดนึงพี่เกลี่ยแล้วก็ inliner เอาพี่รบกวนขอใช้ภาษาเขา
อืม
ในการพูดคุย มันจะทำงานง่าย
อืม
แล้วทีเนี้ย I ไปเรียนทุกอย่างในช่วงโควิด กลับมาทีเนี้ย I เรียนเสร็จแล้ว I ไม่อยากเปิดร้าน อยู่8 เดือนแรก
อืม
I อยากปิดร้านกันแล้วนะ เพราะมันไม่มีเวลาให้กับชีวิตตัวเองเลย
ย้อนเวลากลับไปนิดหนึ่งก่อนที่จะเปิดร้านอ่ะ
อ่ะ
อยากรู้ว่าเริ่ม After Yum เมื่อไหร่ครับละตัวร้านเริ่มก่อนตัวน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค ร้านเริ่มปีไหนครับ
2561
ถ้าปี
1
หนึ่ง
2 2018
2018อยากรู้ว่าก่อน2018คือยังเป็นเซลล์อยู่ใช่ไหมครับเซลล์อีเวนต์
ยังเป็น sales event organize รายการ
ต่างๆอะไรเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราออกจากอาชีพที่ตอนนั้นน่าจะมั่นคงแล้วตอนนั้นน่าจะหาเงินได้มาอันหนึ่งละตอนนั้นมีเงินเก็บแล้ว
มีแล้ว
ทำไม ถึงโดดมาทำร้านยำล่ะครับ
ต้องบอกว่ามันเกิดจากการกินข้าวกันเนี้ย กันสองคนทุกวัน
อืม
ปรับทุกข์ จากการซื้อบ้านหลังที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นี่ก็ซื้อบ้านนี่ก็ซื้อบ้าน
อืม
เราทะเลาะกับพ่อ
อืม
เขาก็ทะเลาะกันนู่นนั่นนี่แล้วก็นั่งปรับทุกข์แล้วกินข้าวเย็นกันทุกวัน
อืม ครับ
จนวันก็ทำอาหารพวกเนี้ยกินกัน จนวันหนึ่งก็แบบมันเกิดจากจริงๆ กุ้งแก้วแช่น้ำปลามาก่อน แต่แบบทำขายกันไหม แล้วใครจะซื้อเราอ่ะแม่ดุดดิว partner อย่างเงี้ยใครจะซื้อเราอ่ะแม่
อืม
นี่ไงเราก็ไปจอดขายข้างทางกันสิแล้วเราโพสในโซเชียลกันไหม
อืม
ไม่เอาอ่ะแม่หนูไม่กล้า กุ้งแก้วก็ล้มไป
อืม อืม
จนวันหนึ่งน่ะมันเป็นช่วงเทศกาลกินเจ จริงๆ story นี้หลายคนอาจจะรู้แต่ว่า
อืม
เล่าให้ฟังคือ I เป็นคนที่ถ้าสมมติ I กินเจ10วันน่ะ I กินกับข้าว A B C สามอย่างน่ะทั้งสามมื้อ I จะ A B C อย่างเงี้ย จนครบ10วัน I จะไม่เปลี่ยนเมนูเลย
อืม
I จะกินอย่างเงี้ย
อืม
ทั้ง30มื้อ
ครับ
แล้ว nature I เป็นคนกินอาหารเต็มโต๊ะ ชอบอาหารเต็มโต๊ะ
ครับ
ในทางกลับกันดุดดิว partner I เนี่ยกินอาหารแค่จานเดียว ถ้าเขากินแค่เขียวหวานไก่เขาก็จะ enjoy แค่เขียวหวานไก่
ครับ
I ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูว่าทำอะไรให้เขากินโน่นนั่นนี่จนวันนั้นน่ะเขาถ่ายงานที่กรุงเทพเสร็จ
อืม
แล้วแบบแม่มีอะไรบ้าง ส้มตำก็ได้แม่ง่ายๆแล้วก็ไปร้านส้มตำไม่ได้สิอย่างเดียวมันไม่ใช่เราเนาะ
อืม
ก็เลยไปทำยำปูดำปูดำเนี่ยแหละยำปูจืดอย่างเงี้ยทำตามสไตล์โดยที่ไม่ชิมและไม่จับขวดน้ำปลา
อืม อืม ครับ
เพราะเราถือไง
อืม
อ่ะชิมน้ำปลาหน่อยเอาคนนั่นให้หน่อยไอ้นี่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่ะชิมซิได้ยังได้แล้ว เราใช้ความรู้สึก
ครับ
มาทำจนเขาชิมคำแรกตึ้งแม่จาก3ตัววันแรกนะ
อืม
วันที่2เขาซื้อปูเตรียมเลย เป็น1กิโลวันที่2กิโลครึ่ง2กิโลทำอย่างเงี้ย5วันแล้วก็มาบอกว่าแม่ทำให้หนูหน่อยก่อนหนูบินไปทำงานเกาหลี
อืม
ทำมา5วันจนกระทั่งเราก็มาคิดได้ เปิดร้านกันเถอะ ง่ายๆงงๆ
ทุนคือเท่าไหร่ครับตอนนั้นคิดว่ามันมีงบให้ตัวเองกับการเปิดร้านกันเท่าไหร่
15,000คนละ
15,000คนละ ต้นทุนคือทั้งหมดเท่าไหร่ครับรวมกัน
ก็จริงๆตอนนั้นประมาณ 45,000
แล้วสาขาแรกคืออยู่ที่ไหนครับ
ในปั๊มน้ำมัน
อืม
I research ดูในระหว่างที่เปิดชวนฮัลโหลชวนเปิดร้านกันเถอะ I research location ก่อนเลย
ว่าปั๊มไหน
ไม่ใช่ปั๊มหาร้านหา location จะขายแค่เสาร์อาทิตย์ ทุกคนงานยุ่งหมด
อืม
ร้านยำอันนี้จะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์และ take away
โอเคก็คือว่างานประจำก็ยังอยู่คงที่
ยังอยู่
โอเค
ทุกคนยังมีงานประจำที่มีรายได้กันอยู่
อืม
ยังอยู่เสร็จแล้วก็จะเปิดร้านแต่ว่าพอเริ่มหา location ในระหว่างช่วงกลางวัน I ก็ SOP เลย recipe แยก ingredient เอา price list มานั่งดูมานั่งขึงเลยของถูกของแพงทุกๆวันที่15 เดือนน่ะ year round เลย
อืมอืม อืมเข้าใจ
I ชั่งตวงวัดทุกอย่าง พอคำนวณออกมาชีพหายำกูราคาแรงจังวะ
มันขายลูกค้าแรงกัน
ราคามันแรงราคามันแพง
ครับ
เพราะปูสมมติปูราคามะนาวมันสวิง
อืม
สมมติเดือนปกติราคามะนาวลูกละ3บาท60ตังค์
อืม
แต่ถ้าราคาช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งแล้วมะนาวมันขึ้นเป็น14บาท
อืมอืม
12 14 16 ปีที่แล้วคือปีที่แพงสุด
อืม อืม
อยู่เขาจะคำนวณอย่างเงี้ยยำหนึ่งจานใช้มะนาว4ลูก
อืม
สายพันธุ์ไหนอีกเรื่องหนึ่งพริกจินดาแดงกี่เม็ดขี้หนูพริกจินดาแดงกี่เม็ดขี้หนูสวนกี่เม็ด
ครับ
มันต้องคำนวณเพื่อปุ๊บเชี่ย ต่อหนึ่งจานเอเวอเรสต์ถัวเฉลี่ยต้นทุนเยียราวเพื่อไม่ให้เราขาดทุนอะ ราคาแรง
อืม
เอาไงล่ะราคาแรงโฟกัสลูกค้าเลยว่าต้องเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนมาทาน
อืม ครับ
ก็ต้องมีลดเพราะบางทีอะต่อหนึ่งมื้อมานั่งคำนวณดูอะ มันมากกว่าค่าแรง
ถึงเลือกปั๊มน้ำมัน
ใช่
นี่คิดลึกเหมือนกันนะเนี่ย
มัน จะมีที่ไหนที่มีที่จอดรถเยอะที่สุด
นี่คิดลึกมากเลยนะ
ปั๊มน้ำมันจอดได้50คันห้องน้ำก็ไม่ต้องล้าง มีปั๊มห้องมีห้องน้ำไม่ต้องไปล้างปั๊มน้ำมันมีสะดวกซื้อ
เออ
น้ำมันหมดน้ำปลาหมดน้ำตาลหมดทิชชู่หมดวิ่งซื้อทันที
เออ
ปั๊มน้ำมันมีธนาคารย่อยๆคือแคชเชียร์ วิ่งแลกเงินเลย
ATM ด้วย ATM ก็มีใช่
วิ่งแลกเงินสดเลยตรงนั้นเลย
อืม
มันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้คิดในกรณีที่ success case คิดในกรณี worst case วันที่ทำทุกอย่างคำนวณเสร็จสับปุ๊บคุยกันเลย3เดือนพอ
เริ่ม success ไหม3 เดือนแรก
เอาตรงๆปะ success ตั้งแต่วันแรก
อืม ทำไมอ่ะ
วันแรกคือวันที่4พฤศจิกา2561ไม่กล้าขายซ้อมอยู่อย่างเงี้ย ซ้อมทำซ้อมท่าซ้อมทำซ้อมท่า วันที่3เนาะ ออกไงตื่นเต้นหันไปมองนะไม่กล้าขายอ่ะไม่กล้า ไม่กล้า
กี่โมงครับนี่กี่โมงก่อน
วันที่จะ เขาเรียกกลางคืนอ่ะ
อ๋อกลางคืน
ใจเต้นกันแล้วอ่ะไม่
อ๋อขายเฉพาะกลางคืนเหรอ
เปิด6 โมงเพราะนี่ทำงานประจำอยู่ไง
อ๋อเพิ่มโมง โอเคเข้าใจ
ทำงานประจำอยู่พอเสร็จปุ๊บตอนนั้นตื่นเต้นไม่กล้าขายเอาไงพอวันที่จะขายจริงๆฮัลโหลดุดไงแม่ไม่กล้าขายอ่ะ